รัฐบาลไม่ใช่แค่เพียงแต่นายกหรือว่ารัฐมนตรีหรือว่าคนใหญ่คนโตเท่านั้นนะคะ แม้แต่น้องๆนักศึกษา
ฮะ
ก็ได้มีส่วนร่วมในการประชุมเอเปกงานระดับชาติในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยมีน้องๆนิสิตนักศึกษาจากหลากหลายสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศค่ะมาทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับ
อืม
ต้อนรับทั้งสื่อแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนับพันคนต่อวันนะคะเพราะว่าไทยเนี่ยเรามียิ้มสยามเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้ต้อนรับกันด้วยรอยยิ้มถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากนะแต่รอยยิ้มของคนไทยเรายิ้มผ่านทางสายตานะอ่านอกจากนั้นเนี่ยน้องๆเขาก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้องๆที่ยังเรียนในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโรงแรมเรื่องการบริการการต้อนรับเขาก็ได้มีการฝึกงานจากหน้างานจริงๆถือเป็นความภาคภูมิใจของน้องๆในการร่วมเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งนี้ด้วยติดตามรายงานจากทีมข่าว
ครับ
เอ็น บี ที อีกหนึ่งชิ้นค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะที่ว่าได้มาในงานเป็นตัวแทนในงานเอเปคค่ะ เพราะว่า ยี่สิบ ปีมีครั้งนะคะได้ประสบการณ์เยอะมากเลยค่ะทั้งการพูดคุยกับแขกทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการเสิร์ฟพวกงาน casual อะไร
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ เพราะว่าคิดว่าการประชุมเอเปกใช่ไหมคะ ตั้งหลายสิบปีอะค่ะกว่าจะมาจัดที่ประเทศไทยครั้งหนึ่ง แล้วก็พวกเราก็ได้เป็นตัวแทนมาต้อนรับแบบนี้ในทุกวันเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตอะค่ะที่จะได้พบเจอกับผู้คน แล้วก็พบเจอกับผู้นำประเทศหรือว่าสื่อมวลชนต่างๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็นับว่าเป็นการ เหมือนช่วยพัฒนาทักษะเป็นหลายด้านของพวกเราเลย
แล้วก็มีการ training มาก่อนครับซึ่ง training ทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องจัดโต๊ะแล้วก็เกี่ยวข้องกับมารยาทบนโต๊ะอาหารนะครับแล้วก็การเสิร์ฟที่ถูกวิธีนะครับ
เราจะได้รู้ขั้นตอนการทำงานกับ ผู้ใหญ่
ใช่ครับ
ว่าแบบว่าเราควรที่จะวางตัวยังไงแล้วก็ควรที่จะบริการท่านให้ถูกวิธียังไง ถ้าหลักๆเลยก็จะได้ภาษาแล้วก็ได้มีความรู้เรื่องการบริการที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ ใช่และยิ่งเข้าใกล้วันจริงแล้ววันที่สิบหกถึงสิบเก้านี้เราได้เจอแขกที่มาเพิ่มขึ้นตลอดเลยมันมันเป็นความท้าทายกับเราอย่างมากเลย
แล้วก็แบบหลากหลายชาติด้วยเนาะไม่ใช่แค่แบบชาติประเทศไทยประเทศเดียว
ใช่ ใช่
ขอบคุณสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็เข้าไปติดตามกันได้ที่ Facebook นะคะสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ เอ็น เอ็น ที นะคะ
ครับนี่ก็ ก็ถือเป็นเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาเพราะว่างานแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับกว่าเราจะได้เวียนมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหนานมากแล้วก็อย่างที่เขาบอกเนี่ยคือหนึ่งได้ไปทำงานในระดับนานาชาตินี่เป็นระดับนานาชาติระดับโลกเลยนะการประชุมระดับโลกเลยเนี่ยแล้วก็ได้
อืม ค่ะ
สัมผัสบรรยากาศได้เห็นคือโลกจะได้กว้างขึ้น
อืมอืม
นะครับ เพราะว่าถ้าเราเรา เรื่องแบบนี้สำคัญบางทีความคิดเนี่ยถ้ามันอยู่แต่คน กลุ่มแคบๆเนี่ยความคิดมันก็จะคับแคบ
ค่ะ
นะวนอยู่ในอ่างอยู่แค่นั้นแหละนะครับเเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของ
ค่ะ
โอกาสด้วยนะน้องๆที่ไปเนี่ยเป็นพันๆคนเลยนะไปช่วยงานนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นมดงานสำคัญที่ทำให้งานนี้สำเร็จได้ด้วยดีนะครับ
อืม